เพจผู้แปลเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร นี่คือสิ่งที่เฟิงห่าวฝากให้ข้านำมาให้เจ้า มันคืออูจิงห้าพันชิ้น ซึ่งมากพอที่จะทำให้ตระกูลเฟิงเติบโตขึ้นไปได้อีก และครั้งนี้อาณาจักรซีหลานยังเลื่อนมาเป็นอาณาจักรระดับสูงได้อีก ข้าและคนทั่วอาณาจักรต้องขอบคุณตระกูลเฟิงจริงๆ อะไรนะ อาณาจักรซีหลานของเราเป็นอาณาจักรระดับสูงแล้วงั้นหรือ ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจแต่งตั้งให้เจ้าเฟิงเฉินเป็นราชาเคียงคู่กัน สถานะของตระกูลเจ้าจึงเทียบเท่าราชวงศ์ เฟิงเฉินขอขอบพระทัยองค์ราชาขอรับ ข้างหน้าคือภูเขากษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยพลังปราณ นับเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแท้จริง หยิบไปคนละหนึ่งป้ายและหยดเลือดลงไป อย่าลืมว่าสิ่งนี้จะเป็นป้ายประจำตัวของพวกเจ้าในอนาคต พวกเจ้าจำเป็นต้องพกมันติดตัวไว้เสมอ มิเช่นนั้นพวกเจ้าจะถูกหน่วยรักษาความปลอดภัยสังหารได้ หากเป็นเช่นนั้นพวกเจ้าก็จะไปโทษใครไม่ได้ แล้วหากสิ่งนี้สูญหายไปจะเกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ ชีวิตมีเพียงหนึ่ง หากเจ้าตายไปแล้วเจ้าคิดว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อได้หรือไม่ ตามข้าเข้าไปในภูเขา ว้าว งดงามมาก ช่างเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมยิ่งนัก แปลก ข้างนอกมีหมอกหนาทึบ แต่ข้างในกลับมีวิวทิวทัศน์ที่งดงามอย่างมาก อย่างแรกจงเรียนรู้ที่จะอยู่รอดซะ เรียนรู้ที่จะอยู่รอด หรือว่า โอ้ นี่นะหรือเจ็ดคนที่ถูกเลือกในครั้งนี้ หืม ช่างดูธรรมดาสามัญมาก พวกนี้คือสามอันดับแรกจริงๆงั้นเหรอ ไม่สิ ชายคนนั้นมันแค่จุดสูงสุดของขอบเขตจิตวิญญาณเอง เฮ้อ แม่ลูกเจี๊ยบน้อยสองคนนั้นนับว่าใช้ได้เลย อู่กัง ขอบเขตเทวะอาณาจักรอวัยวะภายในขั้นห้า พวกเจ้ากินกันไม่อิ่มหรือไง ถึงได้หาตีนกินเพิ่ม เจ้าหนูจะอยากเป็นวีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าจะบอกเจ้าให้รู้เอง แม้ว่าบนภูเขากษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะฆ่าคนไม่ได้ แต่ก็ยังมีความทรมานอีกมากมายให้เจ้าลิ้มรส ความทรมานหรือ ไหนข้าขอลองหน่อยสิ เจ้าหนูเจ้าอยากลิ้มรสความทรมานงั้นหรือ เอาสิ แม้เจ้าจะเป็นอัจฉริยะของตระกูล แต่หน้าที่แห่งนี้เจ้ามันก็แค่รากหญ้า การประลองแลกเปลี่ยนความรู้ของที่นี่โหดเหี้ยมมาก ดูเหมือนว่าภูเขากษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์จะไม่ใช่สถานที่ที่ดีอย่างที่คิดไว้ ทุกคน วันนี้มีเจ็ดคนที่เพิ่งเข้าสู่ภูเขากษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ ข้าว่าจะชี้แนะน้องใหม่เสียหน่อย มีใครสนใจไหม พี่กังให้ข้าชี้แนะน้องใหม่เอง ตกลง เช่นนั้นเป็นเจ้านี่แหละ คู่ต่อสู้คือเจ้าหนูขอบเขตจิตวิญญาณนั่น อย่าลืมออมมือด้วยล่ะ อย่าให้มันบาดเจ็บมากเกินไป เฮ้อเฮ้อเข้าใจแล้วไม่ต้องห่วงพี่กัง เจ้าคิดจะลงทะเบียนในการประลองวันนี้หรือ เด็กไหม เจ้าคิดจะประลองกับพวกนั้นจริงๆงั้นหรือ ที่จริงเจ้าสามารถปฏิเสธได้นะ เฮ้อ ไม่เห็นจะต้องปฏิเสธเลย ให้ข้าลงทะเบียนเถอะ เจ้าเด็กใหม่ตาขาวยังไม่ขึ้นมาอีกหรือไง หากมีไพ่ตายอะไรก็ใช้มันออกมาซะ มีเช่นนั้นเกรงว่าจะไม่มีโอกาสได้ใช้แล้ว เพจผู้แปล เด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ